อยู่กันสงบสงบไม่ได้ใช่ไหม โดนัลด์ทรัมป์เอาอีกแล้วครับ เตรียมปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากสหภาพยุโรปมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกแปด นี้ พร้อมกับขู่ Apple ด้วย ถ้าไม่ย้ายฐานการผลิตกลับมาที่สหรัฐ จะโดนจัดเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช้าวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก็เกิดมาจากการที่ทรัมป์เนี่ยต้องการกรีนแลนด์ใจจะขาดครับ แล้วปรากฏว่ากรีนแลนด์ของเดนมาร์กล่าสุดนี้ มีการไปทำข้อตกลงเอาไว้กับทาง อี ยู เรื่องของการแบ่งปันทรัพยากรทางธรรมชาติ โดนัลด์ทรัมป์ก็เลยปี๊ดแตกครับ จากนั้นก็มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย โดยได้โพสต์โจมตีสหภาพยุโรปก่อนเลยนะครับ ว่าจุดตั้งต้นของการจัดตั้ง อี ยู ขึ้นมานั้น คือต้องการจะเอาเปรียบสหรัฐ แล้วพูดถึงการเจรจาด้านการค้าที่ไม่มีความคืบหน้า ทรัมป์ก็เลยบอกว่าจะมีการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจาก อี ยู มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีผลในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกแปด นี้แล้วครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าเกิดใครตามข่าวมาตลอด อี ยู เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีศักยภาพเพียงพอในการจะไปงัดข้อกับสหรัฐอเมริกาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นภาษีมาก็มีโอกาสสูงครับ ที่ อี ยู ก็อาจจะขึ้นภาษีกลับเหมือนกัน และอาจจะมีการใช้มาตรการกีดกันทางการค้าด้านอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษีห้ำหั่นกันไปห้ำหั่นกันมาอีก แบบกรณีของจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่สหรัฐเพิ่งจะมีการพักรบกับจีนเรื่องการค้าไปได้ไม่นาน แม้จะมีสงครามเทคโนโลยีอยู่ แต่ล่าสุดก็ดันมาเปิดศึกใหม่กับทาง อี ยู อีกนะครับ และคู่ระหว่างสหรัฐกับ อี ยู ก็ระหองระแหงกันมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ จากกรณีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่มีมุมมองแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นรอดูได้เลยครับ ว่าคู่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนโอกาสจะจบก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก เมื่อณขณะนี้สหรัฐกับ อี ยู กำลังจะมาห้ำหั่นกันด้วยสงครามทางการค้าครับ ขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังมีการขู่ไปถึง ซี อี โอ ของ Apple ด้วยนะครับ ทิมคุก นั่นก็คือต้องการจะให้ Apple เนี่ยมีการย้ายฐานการผลิตกลับมาที่สหรัฐ ซึ่งเดิมที Apple เขามีการย้ายฐานการผลิตอยู่แล้วนะครับ คือจากจีนจะไปที่อินเดีย แต่ว่าคราวนี้ทรัมป์ก็ยังไม่พอใจครับ แล้วก็บอกเลยว่าถ้า Apple ยังมีการนำเข้าสินค้าซึ่งผลิตจากต่างประเทศเข้ามาในสหรัฐอเมริกาจะโดนจัดเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนค่าแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนแรงงานที่มีทักษะสหรัฐอเมริกาต้นทุนจะสูงมาก ดังนั้น Apple ก็คงไม่ย้ายฐานการผลิตกลับมา แต่ทีนี้อาจจะเป็นการที่ทรัมป์ต้องการจะกดดัน Apple เพื่อมีการเจรจาต่อรองเรื่องอะไรหรือไม่ และจากความไม่แน่ไม่นอนกรณีล่าสุดรวมถึงการเปิดศึกใหม่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับ อี ยู นี่เองผลักดันราคาทองคำ